เอาเสียงธรรมชาติมาฝากจ้า โอ้ <laughs> น้องนกบินไปนู่นละ ว้าว ซูมลง ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะจ๊ะเพื่อนๆ ฝนหยุดตกว่าก็มาเก็บบรรยากาศ เก็บบรรยากาศหลังบ้านให้เพื่อนๆ นี่เห็นไหม ให้เสียงธรรมชาติบำบัด จิตใจของคนที่กำลัง มีจุดมุ่งหมายในการเดินทางนะคะ ใครมีทุกข์ก็หายทุกโศกไปเลยนะจ๊ะ อย่าเจ็บอย่าจนจ้าจ้าเพื่อนๆ มีความสุขทั่วหน้ากันนะจ๊ะ กบเขียดอยู่ในนั้นจ้า กบเขียดอยู่ในกบเขียดอยู่ในนา กบเขียดอยู่ในนา พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลย ยังทอแสงอยู่เลยค่ะ หกโมงกว่าแล้ว สวยงามมาก ยี่สิบห้า กรกฎาคม อีกหนึ่งมุมตรงนี้นะคะ ที่หาดูได้ยากมาก หนึ่งปีก็มีครั้งเดียวเนาะ หนึ่งปีก็มีครั้งเดียวนะที่จะเห็นภาพแบบข้าวกำลังสวยๆแบบนี้เนาะ อืม ไทยแลนด์ ฟาร์มไลน์ ฟาร์มไลน์นะคะเพื่อนๆ ข้าว ฮ่าฮ่าฮ่า อุ๊ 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 นกอะไรเอ่ย เสียงนกอะไรเอ่ย ร้องก็จังงงเลย <laughs> มันพยายามจะตามนกกระยางตัวนั้นนะแต่บินไวมากเลย นั่นน่าจะเป็นนกเป็ดนะ นกเป็ดหรือเปล่า กลับมาที่เดิมก็ยังเป็นแบบนี้ค่ะ ยังไม่ตกดินนะคะ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินค่ะเพื่อนๆ หกโมงสิบเก้านาทีก็ยังไม่ตกดินนะ เพื่อนกับเพื่อนขับรถมอเตอร์ไซค์จะไปตกปลา สงสัยมีคนตกเยอะตรงที่สะพานน่ะ กลับมาแล้วน่ะ มาแซวว่านี่บอกอ้าวส่องอีกแล้วยังไม่จบ <laughs> เพื่อนรุ่นเดียวกันเรียน มีลูกมีเมีย ลูกโตกันเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว ลูกโตกันเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วจ้า ทุกคน สวยงาม พระอาทิตย์ไม่ยอมตกดินอ่ะ สวยจริงๆ อื้อหือ เรนโบว์หายไปไหนแล้วล่ะ เอาเรนโบว์เมื่อกี้ส่องไปส่องมุมนู้น ไปส่องมุมนู้นเห็นเรนโบว์เนาะ มามุมนี้ไม่เห็นเรนโบว์เนาะ ยอดเยี่ยมเลย ช่างมหัศจรรย์เหลือเกินอ่ะ ฝนตกกระหน่ำมายังรุนแรงนะคะ ตอนนี้ก็ช่วงเย็นหกโมงยี่สิบนาทีพระอาทิตย์ก็ยังอยู่นะคะเพื่อนๆ เฮ้ยนกบินผ่านน่ารักมากอ่ะ เย้ ไล่ตามกันใหญ่เลยจ้า <laughs> ถนนสายหลังบ้าน นึก นึกถึงสมัยตอนเป็นเด็กเดิน หาบกระบุงหาบกระจาหาบข้าวหาบกับข้าวกลางวันไปให้พ่อให้แม่เนาะ เอาแค่นี้พอนะคะเพื่อนๆขา <laughs> เพื่อนๆขา หอมปากหอมหอมคอนะคะเพื่อนๆขา เอาเป็น entertainment ช่วงเย็นๆนะใครกำลังทานข้าวอยู่บ้าง ก็ entertainment ทุ่งนาหลังบ้านของบ้านนะคะ นี่เลย เหมาะกับคนที่กำลังคิดถึงอยู่ไกลบ้านเนาะ กำลังคิดถึงท้องทุ่งนาเนาะ กำลังคิดถึงบ้านอยู่ต่างแดนก็สู้ๆกันทุกคนนะจ๊ะ Have a good evening ค่ะ อู้ <laughs> ตาเหลือบไปเห็นนู่นบนสกายนู่น ใครเห็นบ้าง หายไปไหนแล้วล่ะ หายไปไหนแล้ว เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย ตกดินแล้ว กำลังริบหรี่ริบหรี่แล้ว เย้